คุณเชื่อไหมว่ากระป๋องซอสกุ้งเผ็ดจากประเทศไทย สามารถช่วยพิชิตภารกิจอวกาศที่ยากที่สุดของอเมริกาได้ ในห้วงอวกาศอันมืดมิด ระบบทั้งหมดล้มเหลว นักบินต้องเผชิญกับความร้อนแรงของไฟเผ็ด และความเงียบอันน่าสะพรึง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ จะทำให้คุณลืมหายใจไปชั่วขณะ แสงสีส้มลึกลับ เสียงหัวใจเต้นรัว และพลังที่ไม่มีใครคาดคิด ทั้งหมดเชื่อมโยงกับกระป๋องซอสเพียงหนึ่งเดียว คุณอยากรู้ไหมว่า มันสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของมนุษยชาติและจักรวาลได้อย่างไร กดเล่นคลิปนี้แล้วมาร่วมผจญภัยไปกับเรื่องราวสุดระทึก ที่จะทำให้คุณต้องถามตัวเองว่า นี่มันเรื่องจริงหรือเพียงจินตนาการ เสียงเตือนสั้นๆ ดังขึ้นภายในยานอวกาศ ติด ติด ไฟสีแดงกระพริบรอบห้องควบคุม นักบินอวกาศทั้งสามมองหน้ากัน แววตาเต็มไปด้วยความกังวล บางสิ่งบางอย่างกำลังผิดปกติ อุณหภูมิภายในยานพุ่งสูงขึ้น ระบบปรับอากาศหยุดทำงานกะทันหัน เหงื่อไหลลงบนหน้าผากนักบินทีละหยด กลิ่นคาวโลหะผสมกลิ่นไหม้จางๆ ลอยคลุ้งไปทั่วห้อง ทุกคนหายใจติดขัด เหมือนอากาศกำลังหมด เรามีเวลาไม่มากแล้ว หัวหน้าทีมกระซิบเสียงสั่น มือของเขาสั่นเล็กน้อยบนปุ่มควบคุม ภายในห้องเก็บเสบียง กระป๋องอาหารจากหลายประเทศเรียงเป็นแถว แต่สายตาของนักบินไทย กลับหยุดอยู่ที่กระป๋องซอสกุ้งเผ็ดบ้านเกิด เขาจำได้ว่า ซอสชนิดนี้มีสมุนไพรที่ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ถ้าใช้ถูกวิธีอาจช่วยฟื้นระบบที่กำลังล้มเหลวได้ เสียงเครื่องจักรดัง ครืด ครืด เหมือนกำลังจะดับลงทุกวินาที หัวใจของทุกคนเต้นแรง เหมือนจะหลุดออกมาจากอก มือของนักบินไทยค่อยๆ เปิดฝากระป๋อง เสียงแกรกก้องไปทั้งห้อง กลิ่นเผ็ดร้อนแรงกระแทกจมูกทันที เหมือนมีไฟลุกในลำคอ ทุกสายตาจ้องมาที่เขา ความเงียบปกคลุมยาน เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นดังตุบ ตุบ เขาตักซอสเผ็ดข้นเหนียว หยดลงในท่อกรองอากาศ ลมหายใจทุกคนเหมือนหยุดลง รอคอยผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้ง ไฟสีแดงค่อยๆ หยุดกระพริบ แสงสีขาวกลับมาส่องทั่วห้องควบคุม แต่บางสิ่งผิดปกติยังคงเกิดขึ้น นักบินอาวุโสเริ่มไออย่างรุนแรง น้ำตาไหลจากแรงเผ็ดที่แผ่ซ่านในอากาศ ทุกคนต่างรู้สึกแสบจมูกแสบตา เหมือนทั้งยานกำลังจมอยู่ในทะเลพริก ภารกิจรอดแล้ว แต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความทรมาน ไม่มีใครรู้ว่านี่คือชัยชนะหรือคำสาป ทันทีที่นักบินอาวุโสไอแรงขึ้น เสียงสะท้อนกระทบผนังโลหะของยาน แคก แคก ความเงียบอันน่าหวาดกลัวถูกแทนที่ด้วยความโกลาหลดวงตาทุกคู่เริ่มแดงจัด น้ำตาไหลรินเหมือนถูกบังคับ กลิ่นเผ็ดร้อนยิ่งกระจายเข้มข้น จนรู้สึกเหมือนมีไฟลุกอยู่ในโพรงจมูก เราต้องปิดระบบกรองทันที หัวหน้าทีมตะโกนเสียงสั่น แต่แผงควบคุมกลับร้อนจัด นิ้วที่แตะปุ่มเหมือนถูกเผา เสียงซ่าเบาๆดังออกมาจากท่อ ควันเผ็ดขาวขุ่นเริ่มปกคลุมห้อง ภาพตรงหน้าพร่าเลือน ทุกคนหายใจถี่เหมือนกำลังจมน้ำที่เต็มไปด้วยพริก นักบินไทยกัดฟันแน่น ทั้งที่ดวงตาแสบจนแทบลืมไม่ขึ้น เขารู้ว่าถ้าไม่หยุดการแพร่กระจาย ซอสกุ้งเผ็ดนี้จะกลายเป็นพิษร้ายแรง มากกว่าที่ตั้งใจไว้ มือที่สั่นของเขาค่อยๆเปิดช่องเก็บอุปกรณ์ฉุกเฉิน เสียงคลิกดังขึ้นเบาๆ กล่องโลหะเล็กๆ เลื่อนออกมา ข้างในมีหน้ากากกรองอากาศเพียง3ชุด แต่นักบินมีทั้งหมด4คน ความเงียบกดดันกว่าทุกครั้ง แสงไฟสีขาวสั่นไหวเหมือนจะดับ ลมหายใจแต่ละเฮือกหนักอึ้ง ทุกคนหันมองหน้ากัน ใครบางคนจะต้องถูกทิ้งไว้โดยไม่มีหน้ากาก ChatGPT said หัวใจทุกคนเต้นแรง เสียงตุบตุบ ดังชัดเจนในหู แม้จะไม่มีใครเอ่ยคำพูด แต่แววตาที่สื่อถึงความหวาดกลัว และความลังเลนั้นบอกได้ทั้งหมด หัวหน้าทีมมองหน้าลูกทีมทีละคน เหงื่อเม็ดเล็กไหลผ่านข้างแก้ม เขารู้ว่าเวลานี้ การตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาที อาจหมายถึงชีวิตหรือความตาย นักบินหญิงชาวอเมริกัน เป็นคนแรกที่เอื้อมมือไปหยิบหน้ากาก เธอใส่ทันทีราวกับสัญชาตญาณบังคับ ลมหายใจของเธอเริ่มกลับมาเป็นปกติ อีก2ชุดถูกส่งต่ออย่างรีบร้อน เสียงพลาสติกขยับดังกรอบแกรบ เมื่อหน้ากากแนบแน่นบนใบหน้า นักบินอีก2คนหายใจลึก รอดจากความแสบคอได้เพียงเสี้ยววินาที เหลือเพียง1คน นักบินไทย ผู้ที่เปิดกระป๋องซอสเผ็ดในตอนแรก เขามองหน้ากากที่เหลือวางอยู่ในมือ แต่ไม่สวมใส่ เอาไป พวกนายต้องไปต่อ เสียงเขาแหบพร่าแต่หนักแน่น ดวงตาแดงก่ำแต่เปี่ยมด้วยการตัดสินใจ หัวหน้าทีมส่ายหน้าแรงๆ ไม่ นายเป็นคนช่วยเรามาได้ถึงตอนนี้ นายต้องอยู่ด้วยกัน แต่กลิ่นเผ็ดร้อนกลับยิ่งรุนแรงขึ้น ควันสีขาวคลุ้งรอบห้องหนาแน่น ลมหายใจของนักบินไทยเริ่มติดขัด หน้าอกเขาขึ้นลงแรง ทันใดนั้น เสียงระบบขับเคลื่อนหลักของยาน ดังวู่วู ยานทั้งลำสั่นสะเทือนอย่างหนัก เหมือนบางสิ่งจากซอสเผ็ดได้กระตุ้นเครื่องจักรในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด แสงไฟกระพริบระยิบทั่วห้องควบคุม เสียงเครื่องยนต์คำรามดังก้อง แต่ขณะเดียวกัน ร่างของนักบินไทยก็ทรุดลงช้าๆบนพื้น ChatGPT said เสียงร่างกระแทกพื้นตุบ ดังก้องไปทั่วห้องควบคุม ทุกคนหันขวับมอง แววตาตื่นตระหนก เต็มไปด้วยความหวาดกลัว นักบินไทยนอนนิ่ง ใบหน้าแดงก่ำ ดวงตาปรือเหมือนกำลังจะดับแสง ลมหายใจแผ่วเบาราวกับกำลังหายไปทีละเสี้ยว หัวหน้าทีมรีบถอดหน้ากากของตน แล้วกดแนบลงบนใบหน้าของเขาทันที เสียงดูดอากาศดังฟู่ แต่กลิ่นเผ็ดร้อนยังคงลอยวนไม่หยุด ตื่นสิ นายต้องไม่เป็นอะไร เสียงตะโกนสะท้อนก้องไปทั่วห้อง มือทั้งสองข้างสั่นระริกเขย่าร่างเพื่อนร่วมทีมสุดแรง ทันใดนั้น ไฟสีแดงบนแผงควบคุมทั้งหมดดับลง แทนที่ด้วยแสงสีน้ำเงินสว่างจ้า เสียงระบบประกาศอัตโนมัติดังขึ้น ออกซิเจนกลับสู่ระดับปกติ ภารกิจสามารถดำเนินต่อได้ แต่ความเงียบแปลกประหลาดเข้าปกคลุมห้องควบคุมอีกครั้ง นักบินทั้งสามที่ยังมีสติ ต่างหายใจแรงด้วยความโล่งใจ ก่อนที่ทุกคนจะสังเกตว่า ใต้ผิวหนังของนักบินไทย เริ่มมีเส้นเลือดสีแดงเข้ม ไหลพาดเป็นลวดลายราวกับไฟลุก และดวงตาที่หลับพริ้มค่อยๆเปิดขึ้น ในแววตานั้น ไม่ใช่สายตาของมนุษย์อีกต่อไป เสียงครืดครืดจากโครงสร้างยานดังสะท้อน ราวกับทั้งยานกำลังสั่นสะเทือนตามชีพจรของใครบางคน นักบินไทยลุกขึ้นช้าๆ ร่างกายแข็งเกร็งเหมือนไม่ได้ควบคุมตัวเอง เส้นเลือดสีแดงเข้มบนแขนและลำคอ เรืองแสงวาบเป็นจังหวะ เหมือนพลังงานบางอย่างกำลังไหลเวียน เพื่อนร่วมทีมทั้งสามถอยหลังโดยอัตโนมัติ สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสน นายยังเป็นนายใช่ไหม หัวหน้าทีมถามเสียงสั่น มือเอื้อมไปแตะปืนเลเซอร์ที่ผนังด้านข้าง ทันใดนั้น ดวงตาของนักบินไทยเปลี่ยนเป็นสีส้มเพลิง เขาหันหน้าช้าๆ มุมปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ลมหายใจของเขาเปลี่ยนเป็นไอควันเผ็ดร้อน แผ่ซ่านออกมาเหมือนควันพริกปกคลุมทั้งห้อง ไฟในห้องควบคุมกะพริบถี่ ติดติด เสียงสัญญาณเตือนดังพร้อมกันทุกจุด แต่แผงควบคุมกลับแสดงข้อความเพียงประโยคเดียว พลังงานใหม่ตรวจพบ แหล่งกำเนิด ร่างมนุษย์ เสียงหัวเราะแหบต่ำดังออกมาจากปากเขา ภารกิจนี้เพิ่งจะเริ่มต้นจริงๆ ChatGPT said ไฟในห้องควบคุมกระพริบไม่หยุด แสงสีแดงฉาบไปทั่วใบหน้าของนักบินไทย เงาร่างของเขาดูบิดเบี้ยว ราวกับบางสิ่งกำลังคืบคลานอยู่ใต้ผิวหนัง หัวหน้าทีมยกปืนเลเซอร์ขึ้น มือสั่นสะท้านแต่ยังจ้องไม่กระพริบ เสียงหายใจแรงๆ ดังสลับกับเสียงเครื่องยนต์ที่ครางต่ำ ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความกดดัน นายไม่ใช่เขาอีกแล้ว นักบินหญิงตะโกน เสียงของเธอแตกพร่าเพราะความกลัว นักบินไทยหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นหนาและก้อง สะท้อนกังวานในห้องโลหะแคบๆ เหมือนเสียงที่ไม่ได้มาจากมนุษย์เพียงคนเดียว ทันใดนั้น พื้นยานสั่นสะเทือนแรง คลื่นนนจอมอนิเตอร์ทั้งหมดดับลงพร้อมกัน เหลือเพียงเงามืดปกคลุม ในความมืดสนิท แสงเรืองสีส้มจากดวงตาของเขา กลายเป็นแหล่งสว่างเพียงจุดเดียว ส่องออกมาราวกับเปลวไฟ กลิ่นเผ็ดร้อนแผ่กระจาย ทุกคนไอไม่หยุดน้ำตาไหลพราก แต่ไม่กล้าแม้แต่จะขยับหนี แล้วเสียงประกาศอัตโนมัติ กลับดังขึ้นอีกครั้ง ระบบกำลังเชื่อมต่อ โปรโตคอลใหม่ Spicy Cultivation เสียงประกาศจบลงด้วยติดแผ่วเบา ทันใดนั้นแผงควบคุมทุกจอ กลับสว่างวาบขึ้นพร้อมกัน เต็มไปด้วยโค้ดแปลกประหลาดที่ไม่มีใครเคยเห็น อักษรเรืองแสงสีแดง เลื่อนวิ่งไปทั่วหน้าจอ ประโยคหนึ่งผุดขึ้นกลางจอหลัก หน่วยควบคุมถูกยึดครอง นักบินหญิงกรีดร้อง เสียงสะท้อนแข่งกับเสียงสัญญาณเตือน หัวหน้าทีมเหงื่อแตกท่วม ยกปืนเลเซอร์เล็งไปยังนักบินไทยทันที หยุดนะ ไม่นั้นฉันยิง น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เพราะแววตาเพื่อนร่วมทีม ไม่เหลือความเป็นมนุษย์อีกแล้ว นักบินไทยเงยหน้าช้าๆ ดวงตาสีส้มเพลิงวาบสว่าง เส้นเลือดที่เรืองแสงพาดเต็มร่าง เหมือนสายไฟที่มีพลังงานวิ่งอยู่ข้างใน ยิงสิ เขาพูดเสียงแผ่วแต่หนักแน่น แล้วพวกนายจะได้เห็นว่าแท้จริงใครกันแน่ที่ควบคุมยานลำนี้ พื้นยานสั่นสะเทือนอีกครั้ง เสียงโลหะเสียดสีก้องดัง แครกแครก เหมือนบางสิ่งกำลังผลักดันจากด้านนอก นักบินทุกคนหันไปมองช่องกระจกยาน ท่ามกลางความมืดมิดของอวกาศ ปรากฏเงาร่างมหึมาค่อยๆโผล่เข้ามาใกล้ เงามือมาลอยเข้ามาใกล้ช้าๆ เงานั้นบดบังแสงดาวที่อยู่เบื้องหลัง จนห้องควบคุมมืดมิดราวกับถูกกลืนกิน เสียงกึกกึกดังสะเทือนจากผนังยาน เหมือนบางอย่างกำลังเกาะติดจากภายนอก ทุกสายตาเบิกกว้าง ลมหายใจหนักหน่วงราวกับอากาศหายไปครึ่งหนึ่ง นักบินหญิงตัวสั่น มือกดปุ่มสแกนเรดาร์ด้วยแรงสั่นสะท้าน หน้าจอสว่างขึ้นทันที เส้นกราฟสั่นไหวไม่เป็นระเบียบ ก่อนแสดงผลเพียงข้อความเดียว ไม่ทราบวัตถุไม่ใช่วัตถุทางดาราศาสตร์ หัวหน้าทีมสบทออกมาเสียงต่ำ พระเจ้ามันคืออะไร นักบินไทยหันไปจ้องช่องกระจก รอยยิ้มแปลกประหลาดยังติดบนใบหน้า ดวงตาสีเพลิงของเขา สว่างขึ้นเหมือนกำลังตอบสนองต่อเงานั้น เงามาเริ่มเผยรายละเอียด ราวกับเป็นโครงสร้างโลหะที่บิดเบี้ยว เส้นสายคล้ายเส้นเลือดไฟสีแดง เต้นเรียงแสงอยู่รอบๆ แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นในห้อง ไม่ผ่านลำโพงไม่ผ่านระบบ แต่ก้องตรงเข้าสมองของทุกคน พลังงานเผ็ดถูกปลดปล่อยแล้ว พวกเจ้าเป็นเพียงภาชนะ เสียงสะท้อนในสมองยังดังไม่หยุด เหมือนมีใครมากระซิบอยู่ข้างหู ทุกคำพูดแทรกซึมลึก จนทำให้นักบินทั้งสามขนลุกไปทั้งตัว นักบินหญิงยกมือกุมศีรษะ ร้องออกมาทั้งน้ำตา ออกไปจากหัวฉัน ออกไป หัวหน้าทีมกัดฟันแน่น พยายามประคองสติ แต่เหงื่อเย็นไหลท่วมหลัง สายตายังคงจับจ้องที่เงาหมื่มนอกหน้าต่าง นักบินไทย กลับยืนนิ่งกลางห้องควบคุม เหมือนเป็นเพียงสัญญาณเชื่อมต่อ ดวงตาสีเพลิงของเขาเรืองแสงแรงขึ้นทุกวินาที จู่ๆแสงจากเงามือมา พุ่งเป็นลำเข้ามาภายในยาน วูวูวูห้องควบคุมสั่นสะเทือนเหมือนจะฉีกขาด แผงควบคุมทุกจอกระพริบพร้อมกัน ข้อความใหม่ผุดขึ้น การหลอมรวมเริ่มต้น ร่างนักบินไทยชักกระตุก เส้นเลือดเรืองแสงแตกแขนงทั่วตัว เสียงกระดูกกลั่นกรอบกรอบจนเพื่อนร่วมทีมต้องพังงะถอย กลิ่นเผ็ดร้อนระอูราวกับไฟปะทุลอยหนาแน่นในอากาศ ทุกการหายใจคือความเจ็บปวด หัวหน้าทีมตะโกนสุดเสียง ไม่ เราต้องหยุดมันก่อนที่จะสายเกินไป หัวหน้าทีมพุ่งตัวไปที่แผงควบคุมฉุกเฉิน มือสั่นเทากดรหัสทำลายตัวเองของยาน เสียงเตือนดังวู้วัว ติดติดติด พร้อมข้อความบนจอหลัก โหมดทำลายตนเองเริ่มนับถอยหลัง 300 วินาที นักบินหญิงร้องลั่น คุณบ้าไปแล้วหรือ เราจะตายกันหมด แต่หัวหน้าทีมกัดฟัน ตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ดีกว่าให้มันหลอมรวมกับสิ่งนั้น เราต้องสละยานเพื่อหยุดกระบวนการนี้ นักบินไทยค่อยๆเงยหน้า เสียงหายใจเป็นไอไฟพ่นออกจากปาก แววตาสีเพลิงจับจ้องไปที่นาฬิกานับถอยหลัง รอยยิ้มช้าๆปรากฏบนใบหน้า สายเกินไปแล้ว เสียงเขาก้องดังกว่าระบบประกาศ ร่างกายเริ่มยืดสูงผิดสัดส่วน แขนบิดเบี้ยวเป็นเส้นโลหะผสมเปลวไฟ พื้นยานสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ คลื่นนนคลื่นนนราวกับทั้งยานกำลังถูกดูดเข้าไปในเงามือมานอกหน้าต่าง เวลาบนจอเหลือเพียง 240 วินาที นักบินหญิงทรุดลงร้องไห้ หัวหน้าทีมกำปืนเลเซอร์แน่น แต่ไม่รู้ว่าควรเล็งไปที่เพื่อนร่วมทีม หรือเงามือหมานอกยานกันแน่ เสียงนับถอยหลังยังคงดังสะท้อน 230 229 แต่ละวินาทีเหมือนคมมีดกรีดลงกลางใจทุกคน นักบินหญิงเงยหน้าขึ้น น้ำตาเปื้อนแก้มสว่างวาบจากแสงไฟกระพริบ เรายังมีทางเลือกอยู่ใช่ไหม เสียงเธอสั่นพร่าเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง หัวหน้าทีมกัดฟัน สายตายังคงเล็งไปที่ร่างเพื่อนร่วมทีม ซึ่งตอนนี้ไม่เหลือเค้าโครงของมนุษย์อีกแล้ว นักบินไทย หรือสิ่งที่เคยเป็นนักบินไทย ยืดสูงเกือบแตะเพดานห้องควบคุม ผิวหนังแตกเผยเส้นสายโลหะเรืองไฟ ดวงตาสีส้มสว่างจนแสบตา ทันใดนั้น เสียงจากเงาหมึมนอกหน้าต่าง ดังซ้อนเข้ามาในหัวของทุกคนอีกครั้ง การหลอมรวมเข้าสู่ขั้นที่สอง ความต้านทานไม่จำเป็นอีกต่อไป แผ่นกระจกหน้าต่างสั่นระรัว ปึ้งงง รอยร้าวเส้นแรกปรากฏขึ้น แรงกดดันจากภายนอกไหลทะลักเข้ามา ทำให้อากาศบางเบาจนหายใจติดขัด หัวหน้าทีมตะโกนสุดเสียง มันจะทำลายยานทั้งลำ เราต้องตัดขาดโมดูลนี้ออกไปเดี๋ยวนี้ เขากระโจนไปที่แผงควบคุมการแยกโมดูล มือสั่นสะท้านกดรหัส ขณะที่เสียงนับถอยหลังยังเดินต่อไม่หยุด 210 209 เสียงโลหะล็อกตัวเองดังแกรกแกรก ระบบตอบสนองด้วยไฟกะพริบสีเหลือง ข้อความปรากฏบนหน้าจอ การแยกโมดูลต้องใช้รหัสยืนยันสองชั้น หัวหน้าทีมสบทออกมาเสียงต่ำ โธ่เอ้ย ต้องใช้สองคนพร้อมกัน นักบินหญิงรีบพุ่งไปที่แผงอีกฝั่ง มือสั่นระริกวางลงบนสแกนเนอร์ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว รีบทำเถอะก่อนที่มันจะสายเกินไป ขณะที่ทั้งสองเตรียมยืนยันรหัส เสียงแผ่วต่ำผิดธรรมชาติดังขึ้นด้านหลัง นักบินไทยที่แปรเปลี่ยนไป ก้มศีรษะต่ำแล้วแหงนขึ้นช้าๆ ดวงตาเพลิงสว่างวาบ พร้อมรอยยิ้มแสยะกว้างผิดรูป เสียงที่ไม่ใช่มนุษย์พ่นออกมาจากลำคอ หนีไม่ได้ โมดูลนี้คือหัวใจของข้าแล้ว ทันใดนั้นเส้นโลหะที่แผ่ออกจากร่างเขา แทงพุ่งเข้าไปตามผนังห้องควบคุม จึก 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 เสียงเสียดแทงดังก้อง สายไฟและท่อพลังงานถูกดูดซับจนประกายไฟแตกกระจาย จอภาพทั้งหมดดับพรึบ เหลือเพียงไฟนับถอยหลังสีแดง กระพริบอย่างเยือกเย็น 205 204 ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนหนัก นักบินหญิงร้องลั่น มันกำลังรวมเข้ากับยานทั้งลำ หัวหน้าทีมกำปืนเลเซอร์แน่น เหงื่อไหลเต็มหน้าผาก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เขารู้ว่า ทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ คือยิงเพื่อนร่วมทีมของตัวเอง หัวหน้าทีมขยับนิ้วช้าๆบนไกปืนเลเซอร์เหงื่อชโลมมือจนปืนลื่นเล็บ เสียงนับถอยหลังยังทุบอยู่ในอก ทุกวินาทีหนักหน่วงเหมือนหินก้อนใหญ่ นักบินหญิงกุมปากกระทันหัน เสียงหายใจของเธอเหมือนลมที่ติดอยู่ในท่อ ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความหวังอันขมขื่น ราวกับรอคำตัดสินของโลกทั้งใบ นักบินไทยยืนสงบ แสงส้มจากตาเขาส่องเป็นริ้วบนเพดาน เส้นเลือดไฟบนผิวกายแล่นเป็นจังหวะ เสียงก๊อกแก๊กของโลหะขยับดังไกลๆ แผงควบคุมสั่นด้วยแรงกระแทกจากภายนอก กลิ่นไฟไหม้และพริกยังคงหนาแน่น ควันลอยคละคลุ้งจนคอแห้ง ทุกคำพูดเหมือนถูกปิดผนึกด้วยความร้อน หัวหน้าทีมนิ่งไปเสี้ยววินาที โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ภาพใบหน้าคนที่เขารักผุดขึ้นในหัว เด็กในหมู่บ้านภรรยาในรูปถ่ายกระต่ายตัวเล็กบนชั้น มือของเขาสั่นจนปืนสั่นตาม แต่เขากดไกลงช้าๆ เสียงลั่นดังเฉียบพร้อย เหมือนเสียงฟ้าผ่าในอวกาศอันเงียบงัน แสงเลเซอร์ตัดผ่านอากาศ แววไฟเล็กๆปลิวระยับ ร่างของนักบินไทยกระตุกเป็นจังหวะ แต่เขายังไม่ล้มลง บางสิ่งเคลื่อนไหวภายในร่างเขา เส้นใยโลหะดิ้นราวกับตัวอ่อนที่ตื่น เสียงจากเงามือมาดังก้องอีกครั้ง ไม่พอยังไม่สมบูรณ์ แผงควบคุมหลักกระพริบข้อความใหม่ พลังงานกำลังปรับตัว การหลอมรวมกำลังเร่งความเร็ว ลมหายใจของทั้งห้องเปลี่ยนไป จากหวาดกลัวกลายเป็นการยอมจำนน ทุกคนรู้สึกถึงแรงดูดที่เพิ่มขึ้น เหมือนยานทั้งลำถูกม้วนเข้าไปในก้นห้วงจักรวาล นักบินหญิงกรีดร้องอย่างไร้เสียง น้ำตาไหลผสานกับประกายไฟที่กระเด็น เสียงโลหะลั่นดังขึ้นอีกครั้ง ตามมาด้วยเสียงตะโกนที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์ ฉับพลันแสงจากร่างนักบินไทยพุ่งทะลุเพดาน แสงนั้นแผ่เป็นวงกว้าง แผงหน้าจอแตกกระจายเป็นเสียง อากาศร้อนจนลมหายใจเหมือนถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน สิ่งที่เคยเป็นเขาเสียงนั้นและแสงนั้น ดูเหมือนถูกดึงไปพร้อมกัน จนเหลือเพียงเงาใหญ่ที่ยืนอยู่กลางห้อง เงานั้นหายซึมเข้าสู่โครงสร้างยานทั้งหมด ครู่หนึ่งความเงียบกลืนห้องควบคุม เหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจไปพร้อมกัน แล้วระบบประกาศทำงานอีกครั้ง น้ำเสียงเย็นชาตรึงใจ ขั้นสุดท้ายเริ่มต้น การเชื่อมต่อสมบูรณ์เมื่อโมดูลทั้งลำกลายเป็นหนึ่ง จอแสดงผลนับถอยหลังหายไป แทนที่ด้วยแถบแสงหมุนวน ทุกอย่างดูเหมือนจะเผาไหม้จากภายใน แต่ยังคงอยู่ไม่แตกสลาย หัวหน้าทีมลุกขึ้นอย่างช้าๆ ปืนยังคงในมือแต่หน้าเขาฝ่อลง นักบินหญิงเกื้อมมือไปจับแขนเขา มือทั้งสองแข็งเย็นเหมือนลำแสง จากด้านนอกยานเหมือนถูกลากเข้าปากฮอโลแกรมยักษ์ เสียงต่ำคล้ายการร้องของก้อนหินดังขึ้น และในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่แสงจะกลืนทุกสิ่ง มีคำพูดหนึ่งทะลุผ่านเข้ามาในหัวของพวกเขา คำพูดนั้นอ่อนหวานและเยือกเย็นในเวลาเดียวกัน ขอบคุณสำหรับรสชาติ แสงกลืนเข้า ความมืดเร็วและหนา แล้วเรื่องราวหยุดลงที่ความไม่แน่นอน แต่ยังไม่จบ ความมืดโอบรัดทุกสิ่งไว้แน่นหนา ไม่มีเสียงไม่มีแสง เพียงแต่ความเงียบงันที่หนักจนเหมือนกดทับหัวใจ นักบินหญิงลืมตาช้าๆ พบว่าตัวเองลอยอยู่กลางความว่างเปล่า ร่างกายยังคงอยู่แต่รอบตัวกลับไร้ผนังยาน ไร้เพื่อนร่วมทีม ไร้แม้แต่ดวงดาว นี่ฉันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เสียงเธอสั่นเครือก้องสะท้อนหายไปในความมืด ทันใดนั้น แสงสีส้มจุดเล็กๆกระพริบขึ้นตรงหน้า มันค่อยๆขยายใหญ่ จนกลายเป็นดวงตาคู่หนึ่งลอยอยู่กลางห้องว่าง เป็นดวงตาเดียวกับของนักบินไทยคนนั้น แต่ครั้งนี้ใหญ่เท่าดวงจันทร์ จ้องลึกเข้ามาในจิตใจของเธอ เสียงที่ทั้งคุ้นเคยและไม่ใช่มนุษย์ดังขึ้น ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ เจ้าคือผู้ถูกเลือกให้นำรสชาติไปเผยแพร่ ภาพรอบตัวพลันสว่างขึ้น เธอกลับมาอยู่บนเก้าอี้ในห้องควบคุม ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนเดิม หัวหน้าทีมนั่งอยู่ข้างๆ แต่ใบหน้าแข็งค้าง ดวงตาไร้แววเหมือนหุ่นที่ถูกทิ้งไว้ หน้าจอหลักเปิดขึ้นเอง ข้อความใหม่ค่อยๆปรากฏ โปรแกรม Spicy Call สถานะ พร้อมเผยแพร่สู่โลก นักบินหญิงหายใจถี่ มือเธอสั่นจนแทบจับอะไรไม่อยู่ แต่แล้วเสียงหัวเราะเบาๆ ก็ดังขึ้นจากเก้าอี้ว่างด้านหลัง เธอหันไปช้าๆ ร่างหนึ่งนั่งอยู่ที่นั่น เงามืดแต่รอยยิ้มและแสงตาสีส้ม เด่นชัดเกินกว่าจะลืมได้ ร่างนั้นค่อยๆลุกขึ้น ทุกการเคลื่อนไหวเงียบเชียบแต่เต็มไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติ เส้นเลือดสีส้มสว่างวาบตามร่างกาย เหมือนพลังจากกระป๋องซอสกุ้งเผ็ดไทย ได้หลอมรวมเข้ากับเขาไปแล้ว นักบินหญิงถอยหลัง ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก กลิ่นเผ็ดร้อนยังลอยอยู่ในอากาศ แต่คราวนี้รุนแรงกว่าเดิมหลายเท่า เจ้าคือผู้รักษารสชาติ เสียงนั้นก้องกังวานในห้อง ราวกับสะท้อนอยู่ทุกผนัง แต่มีความนุ่มนวลและเยือกเย็นในเวลาเดียวกัน จู่ๆหน้าจอหลักสว่างขึ้น ภาพยานอวกาศทั้งหมดปรากฏบนจอ พร้อมข้อความสีแดงเข้ม การเผยแพร่ขั้นสุดท้ายกำลังเริ่มต้น จุดหมาย โลก นักบินหญิงกลั้นหายใจ หมายความว่ามันจะออกไปสู่โลก เสียงเธอสั่นพร่า มือเกร็งแน่นราวกับพยายามยึดความเป็นจริง ร่างของนักบินไทย หรือสิ่งที่เคยเป็นเขา ยกมือขึ้นช้าๆ พลังสีส้มจากสายเลือดไฟแผ่กว้าง ดวงตาเพ่งตรงไปที่เธอ และรอยยิ้มยังคงไม่หายไป เจ้าคือผู้รอด แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของรสชาติที่จะเปลี่ยนจักรวาล แสงสีส้มพุ่งทะลุจากตัวเขา เข้ากับระบบยาน เครื่องจักรทั้งหมดสั่นสะเทือนอีกครั้ง และจอหลักเริ่มหมุนวนเป็นเกลียว เหมือนจะดูดทุกสิ่งเข้าสู่ศูนย์กลางพลัง นักบินหญิงยืนชัก มองทั้งยานที่เริ่มเปลี่ยนสภาพ ความรู้สึกสับสนระหว่างความยำเกรงและหวาดกลัว เข้ามาผสมกันในหัวใจ แล้วแสงสีส้มก็แผ่กระจายออกจากจอ รอบตัวเธอเริ่มพร่าเลือน เสียงหัวใจเต้นแรงเกือบขาด ทุกสิ่งรอบกายค่อยๆละลายไปกับแสงนั้น ในช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนทุกสิ่งจะหายไป เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม ยินดีต้อนรับสู่จักรวาลรสชาติใหม่ ChatGPT said แสงสีส้มแผ่กระจายเต็มห้อง กลืนทุกสิ่งรอบตัวจนเหลือเพียงเงาและประกายไฟ นักบินหญิงรู้สึกเหมือนลอยอยู่ในห้วงอวกาศว่างเปล่า แต่ร่างของเธอยังอยู่แต่ไม่เหมือนเดิม เสียงหัวใจของเธอเต้นสอดประสานกับลำแสง เหมือนร่างกายกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังนั้น กลิ่นเผ็ดร้อนเข้มข้นลอยผ่านจมูกทำให้ทั้งร่างรู้สึกร้อนแรงและเยือกเย็นไปพร้อมกัน ดวงตาสีส้มของนักบินไทยลอยอยู่ตรงหน้า แต่รอยยิ้มของเขาคราวนี้กลับอบอุ่น เขากระพริบตาช้าๆ และพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วแต่ชัดเจน เจ้าจะเป็นผู้เผยแพร่ พลังแห่งรสชาติไปยังโลกทั้งใบ ทันใดนั้นแสงสีส้มจากร่างเขาพุ่งทะลุเข้าไปในตัวเธอ เหมือนกระแสไฟที่ล่องลอยผ่านเส้นเลือด นักบินหญิงรู้สึกถึงพลังร้อนแรง และความรู้สึกแปลกใหม่ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ร่างยานค่อยๆกลับเป็นปกติ แต่รอบตัวยังมีประกายไฟสีส้มแผ่รอบ ทุกระบบทำงานได้ตามปกติ เหมือนยานพร้อมออกเดินทางอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ใช่เพียงนักบิน เธอคือผู้ถือพลังใหม่ พลังที่มาจากกระป๋องซอสกุ้งเผ็ดจากประเทศไทย พลังที่จะเปลี่ยนทั้งโลกให้รับรู้รสชาติและพลังอันลึกลับ นักบินหญิงยืนมองหน้าจอหลัก แสงไฟกระพริบเบาๆ และข้อความปรากฏชัดเจน ภารกิจเริ่มต้นแล้ว รสชาติแห่งจักรวาลพร้อมเผยแพร่ ลมหายใจของเธอค่อยๆกลับมาเป็นปกติ แต่หัวใจเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครเคยคาดคิด แสงสีส้มค่อยๆจางลง ห้องควบคุมกลับมาว่างตามปกติ นักบินหญิงยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงบ ลมหายใจของเธอกลับมาเป็นปกติ แต่หัวใจยังคงเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความกลัว ร่างของนักบินไทย หรือสิ่งที่เคยเป็นเขา กลับคืนสู่สภาพปกติ ดวงตาไม่เรืองแสงอีกต่อไป แต่รอยยิ้มของเขายังคงอบอุ่น ราวกับยืนยันว่าภารกิจได้สำเร็จแล้ว หัวหน้าทีมและนักบินหญิงมองหน้ากัน มีรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความโล่งใจ พวกเขารู้ว่าภารกิจที่ยากที่สุดของอเมริกา ถูกพิชิตโดยกระป๋องซอสกุ้งเผ็ดจากประเทศไทย สิ่งที่เคยดูเหมือนไม่สำคัญ กลับกลายเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ เสียงประกาศระบบยานดังขึ้น ภารกิจสำเร็จ ระบบทั้งหมดทำงานปกติ ปลอดภัยสำหรับการเดินทางต่อไป นักบินหญิงมองออกไปนอกหน้าต่างยาน เห็นดาวระยิบระยับ และนึกถึงโลกใบนี้ที่กำลังรอ รสชาติใหม่และพลังใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เธอหัวเราะเบาๆ ผสมกับน้ำตาแห่งความปลอดภัยและความมหัศจรรย์ และในใจรู้ว่า จากนี้ไปเรื่องราวของพลังจากกระป๋องซอสไทย จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์อวกาศตลอดกาล ทุกคนเงยหน้ามองสู่จักรวาล พร้อมรอยยิ้มและความหวัง ความตื่นเต้นความกลัวและความประหลาดใจ ทั้งหมดจบลงด้วยความสงบและความมหัศจรรย์ เรื่องราวสิ้นสุด แต่การผจญภัยใหม่เพิ่งเริ่มต้น